มาต่อกันที่ข้อเจ็ดกันนะคะ ซึ่งข้อเจ็ดข้อนี้เนาะเป็นข้อสุดท้ายในแนวข้อสอบสังคมเรื่องศาสนาแล้วนะ ถ้า อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็นขึ้นเรื่องใหม่แล้วเนาะ จากนั้นก็มาดูข้อนี้กันนะคะ ค่ะก็ข้อเจ็ดนะคะ โจทย์ถามว่า สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เนี่ย แตกต่างจากสัตว์อื่น ในข้อที่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้ด้วยการศึกษา ย้ำอีกรอบเนาะ มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นในข้อที่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้ด้วยการศึกษา ก็มาถึงคำถามเนาะว่าจากคำกล่าวข้างต้นเนี่ยมีลักษณะที่สอดคล้องกับพุทธสุภาษิตข้อใดมากที่สุด นะจากคำกล่าวตรงนี้เนาะที่พี่ไฮไลท์นะคะ เขาก็มาถามต่อว่ามันสอดคล้องกับพุทธสุภาษิตในข้อใดมากที่สุด ซึ่งพี่บอกเลยว่าข้อนี้ถือว่าไม่ยากมากเกินไปเนาะ เพราะว่า เขามีคำสุภาษิตมาให้แล้วเขามีคำแปลมาให้ด้วยอ่าตรงนี้ครึ่งแรกเนาะเขาจะเรียกว่าแบบตัวคำพุทธสุภาษิต อ่าส่วนข้างหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นความหมายเป็นคำแปลอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเขาให้มาแบบนี้ <laughs> คือถือว่าไม่ยากเลยนะ แต่ถ้าแบบให้มาแค่ข้างหน้าเนี่ย อันเนี้ยเอาเรื่องอยู่เนาะ มาเราก็มาดูกันเนาะว่าอันไหนที่สอดคล้องกับข้อความข้างบนเนาะ ข้อแรกช้อยข้อแรกเนาะบอกว่าจิตตัง ทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ก็ค่อนข้างเข้าเขาอยู่นะ เออ ถ้าน้องๆคนไหนแบบอยากตอบวันนี้ก็ลองคิดตามไปแล้วก็ตอบไว้ในใจก่อนได้นะคะ ข้อสอง สันตุถี ปะระมัง ทะนังนะคะ ก็ ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ข้อสาม สติโลกัสมิชาคาโร สติเป็นเครื่องตื่นในโลก โกทังคัตวา สุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข ราชามุขขังมนุสสานัง พระราชาเป็นประมุขของประชาชน ช้อยห้าข้อนี้อ่านแล้วลองอ่านทวนดูดีๆเนาะ ถ้าน้องคนไหนยังแบบไม่ได้คำตอบเนาะ อันนี้ถือว่าแบบค่อนข้าง ไม่ยากเนาะ ถ้าเกิดว่าพอตีความได้เนี่ยก็ตอบได้สบายๆเลย อ่าย้ำอีกครั้งเนาะตัวคำกล่าวนะคะ ก็คือมนุษย์เนี่ยแตกต่างจากสัตว์อื่นนะคะ ในข้อที่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่สามารถแบบเหมือนประเสริฐขึ้นได้จากการศึกษา อ่าซึ่งการศึกษาที่นี้มันจะไปคล้องกันกับตรงไหนของพุทธสุภาษิตในห้าช้อยนี้นี่เอง อ่ะซึ่งมาตัดช้อยง่ายๆกันเนาะจากดูจากข้อห้าขึ้นมาเนาะ ข้อห้าบอกว่าแบบพระราชาเป็นประมุขของประชาชน ก็อันนี้จริงๆถือว่าไม่ไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าแบบ ในคำกล่าวไม่ได้มีพูดถึงในเชิงผู้นำหรือว่าอะไรแบบนี้เลยเนาะก็ตัดช้อยออกได้เลย ข้อสี่พูดถึงเรื่องความโกรธ ก็อันนี้ก็ไม่ได้บอกหรอกว่าอะไรเกี่ยวกับความโกรธเนาะ ข้อสามบอกว่าพูดถึงเรื่องสติ ก็ไม่ได้บอกเรื่องสติเหมือนกันอะเพราะว่าจริงๆคำกล่าวตรงนี้มันเน้นแค่ว่าแบบ ประเสริฐขึ้นได้ด้วยการศึกษาก็คือเหมือนแบบสามารถดีขึ้นได้ถ้าแบบได้รับการศึกษาอะไรแบบนี้เนาะ ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งอันนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเนาะไม่ได้มีพูดถึงสันโดษเลย ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ จิตตั้งทันตังสุขาวหังนะคะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ก็คือเหมือนแบบ คือถ้าฝึกแล้วเนี่ยก็คือจะนำสุขมาให้แบบนี้เนาะก็คือเหมือนการที่ได้รับการศึกษาแล้วก็เลยทำให้แบบเป็นสัตว์ประเสริฐได้ประมาณนี้ นะก็จะตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ส่วนแถมเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็คือในกรณีที่ เจอโจทย์แบบพุทธสุภาษิตที่เขาไม่ให้คำแปลมา มีมีอยู่เนาะปีก่อนๆเคยมีอยู่เหมือนกันที่ อาจจะถามแบบ อ่าให้ แบบว่าเรื่องตัวอย่างสถานการณ์มาสักเรื่องนึงแล้วเสร็จแล้วก็ถามว่าแบบพุทธสุภาษิตใดสอดคล้องกับ เรื่องที่กล่าวมานี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งบางครั้งเขาก็ไม่ได้ให้คำแปลตรงนี้มาเนาะถ้าไม่ให้คำแปลมาเนี่ยเราจะทำยังไง ก็คือพี่ก็จะพาดู ความสอดคล้องของรากศัพท์เหมือนเดิม ที่เราแบบว่าสามารถเอามาเดาได้นั่นเองเนาะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเขาพูดถึง ถ้าดูแบบฝั่งนี้ก่อนเนาะเขาพูดถึงจิต เราก็เอาคำที่อ่านออกเนาะ เขาพูดถึงจิตแล้วก็อะไรไม่รู้สุข อ่าก็เท่ากับว่าตัวคำแปลเนี่ยความหมายของมันเนี่ยก็คือจะต้องแปลว่ามีคำว่าจิตอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับความสุขอะ เออซึ่งแบบแบบนี้ก็ได้เนาะ ถัดมาลองมาดูข้อสอง ข้อสองเนี่ยอันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ค่อยตรงเนาะอาจจะรู้สึกแค่แบบเอ๊ะสันๆตรงนี้หรือเปล่านะที่จะแปลว่าสันโดษอะไรแบบนี้เนาะ ถัดมาข้อสามข้อสามอันนี้ค่อนข้างมีคำช่วยหลายตัวเนาะสติแบบนี้ โลกอ่าโลกัสมีเนาะโลกนี้อ่าตัวอันอื่นแบบแปลไม่ออกก็ไม่เป็นไรเนาะได้สองคำที่แบบเป็นหัวท้ายแบบนี้ก็คือพอเดาได้แล้วเนาะ นี่ส่วนข้อสี่เอ้ยข้อสี่ยิ่งง่ายใหญ่โกทังเนาะก็แบบโกรธ คำนี้เลย คัตตวาตรงนี้เนาะก็แบบค่อนข้างจะแบบฆ่าอ่าแล้วก็สุขตรงนี้ก็นี่เลยสุขนั่นเองอ่า ถัดมาสุดท้ายสุดท้ายก็ไม่ยากเนาะราชาก็พระราชาเนาะ มุขขัง ประมุข มนุษย์สานางก็แบบเหมือนคนทั่วไปอะไรแบบเนี้ยก็คือประชาชนนั่นเอง เห็นไหมว่าถ้าต่อให้ไม่ให้ตัว ความหมายมาเนาะแต่ถ้าแบบ พอมีเค้าโครงที่พอเดาได้เนี่ยก็ สามารถใช้ตอบคำถามได้เหมือนกันเนาะ โอเค แต่ว่าข้อนี้เขาให้มาก็คือแบบ พอเขารู้ว่าแบบว่ามันต้องเป๊ะมากที่จะต้องแปลให้ได้ว่าแบบเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้ที่ทำให้ดีขึ้นประมาณนี้เนาะ โอเคดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งนะคะส่วนถ้าน้องคนไหนแบบสนใจเรื่องของพวก พุทธสุภาษิต นะเพราะว่าแบบสำหรับพี่ที่ผ่านมาก็ออกทุกปีเลยนะเรื่องพุทธสุภาษิตเนี่ยอาจจะแบบ ถามต่างกันไปบ้างว่าแบบ อาจจะมีสถานการณ์มาให้หรือว่าให้แบบหาที่คล้ายกันอะไรแบบนี้เออมีแบบหลากหลายมากๆเลยก็สามารถไปตามในคลิปของพี่ก่อนหน้านี้ได้เนาะใน หมวดของติวสังคมเนาะอ่าติวสังคมที่เคยลงไว้เนาะเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะก็สามารถลองย้อนไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะในแนวข้อสอบสังคมเรื่องศาสนาเนาะ อี พี ต่อๆไปก็จะเจอเรื่องใหม่นะคะก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ถ้า มีข้อสงสัยนะคะตรงไหนหรือว่ามีเรื่องอยากเสนอแนะเพิ่มเติมว่าแบบอยากให้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชอบที่ทำเนื้อหาแบบนี้นะคะชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ Cattor ของเรามีการอัพคลิปใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย